คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมผู้สูงอายุหลายคนตื่นนอนตอนตีสามและไม่สามารถกลับไปนอนหลับได้อีก คุณอาจนอนในความเงียบและความมืด จ้องมองเพดาน และสงสัยว่าร่างกายหรือจิตใจของคุณมีปัญหาอะไร ความจริงคือสิ่งนี้พบได้บ่อยกว่าที่คุณคิด และไม่ใช่แค่นิสัยที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ หรือเป็นผลมาจากการมีอายุมากขึ้น ในเนื้อหานี้เรากำลังสำรวจ ห้า เหตุผลสำคัญ ว่าทำไมผู้คนมักตื่นนอนประมาณตีสามเมื่อพวกเขามีอายุมากขึ้น และการตื่นในช่วงเช้ามืดเหล่านี้กำลังบอกอะไรกับคุณ แต่ละเหตุผลเผยให้เห็นสิ่งที่ลึกซึ้งมากขึ้น เกี่ยวกับร่างกายสุขภาพและประสบการณ์ชีวิตของคุณ และเมื่อจบเนื้อหานี้ คุณอาจมองการนอนหลับของคุณในมุมมองใหม่ นี่ไม่ใช่แค่คำอธิบายระดับผิวเผิน แต่มีหลักฐานมาจากสรีวิทยาจริง จิตวิทยาและจังหวะของการมีอายุมากขึ้น ที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ด้วยซ้ำ เราจะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน รูปแบบการนอนหลับ ความท้าทายด้านสุขภาพ แม้กระทั่งอิทธิพลทางอารมณ์และสังคม ที่อาจกำลังทำงานอยู่เบื้องหลังเงียบๆ เราจะพูดถึงสิ่งเหล่านี้ในแบบที่ซื่อสัตย์ ให้พลังและเคารพอย่างลึกซึ้งต่อชีวิตที่คุณใช้มาจนถึงปัจจุบัน ดังนั้นหากคุณเคยพบว่าตัวเองตื่นประมาณตีสามและถามว่าทำไม ตอนนี้คุณอยู่ในที่ที่ถูกต้องแล้ว โปรดติดตามจนจบ เพราะสิ่งที่คุณเรียนรู้ที่นี่อาจไม่เพียงช่วยให้คุณนอนหลับได้ดีขึ้น แต่ยังอาจช่วยให้คุณเข้าใจและชื่นชม สิ่งที่ร่างกายของคุณกำลังประสบอยู่ได้ดีขึ้น เอาล่ะมาเริ่มกัน เหตุผลที่หนึ่ง การผลิตเมลาโทนินลดลง หนึ่งในเหตุผลที่ชัดเจนที่สุดที่ผู้สูงอายุ ตื่นกลางดึกมักเป็นช่วงตีสาม คือการลดลงตามธรรมชาติของการผลิตเมลาโทนิน ที่มาพร้อมกับอายุที่มากขึ้น เมลาโทนินเป็นฮอร์โมนที่ช่วยควบคุม วงจรการนอนหลับและตื่นนอนของเรา มักเรียกว่านาฬิกาภายในร่างกาย และมีบทบาทสำคัญในการช่วยให้คุณหลับและนอนหลับต่อ เมื่อคุณอายุน้อยกว่า ร่างกายของคุณน่าจะผลิตเมลาโทนินในปริมาณที่แข็งแรง และสม่ำเสมอทุกคืน ทำให้คุณสามารถพักผ่อนได้ยาวนาน และไม่ถูกรบกวน แต่เมื่อเวลาผ่านไป ร่างกายของคุณเริ่มผลิตเมลาโทนินน้อยลง และการเปลี่ยนแปลงนั้นสามารถส่งผลกระทบจริงๆ ต่อการนอนหลับของคุณอย่างสนิท คุณอาจยังคงหลับง่ายในตอนกลางคืน โดยเฉพาะถ้าคุณมีวันที่เต็มไปด้วยกิจกรรม หรือมีช่วงเย็นที่ผ่อนคลาย แต่ในช่วงเช้ามืด ประมาณตีสองตีสามบางครั้งตีสี่ ปริมาณเมลาโทนินตามธรรมชาตินั้น อาจลดต่ำเกินไปที่จะรักษาคุณไว้ในสภาวะพักผ่อน คุณอาจพบว่าตัวเองตื่นขึ้นมา ไม่ใช่เพราะเสียงดังหรือความฝัน แต่เพราะสมองของคุณค่อยๆเปลี่ยนกลับไปสู่ภาวะตื่นตัว โดยไม่มีเมลาโทนินเพียงพอ ที่จะทำให้คุณหลับต่อ นี่ไม่ใช่สิ่งที่คุณทำผิด และไม่ได้หมายความว่าร่างกายของคุณกำลังล้มเหลว มันเพียงแค่หมายความว่าเคมีภายในของคุณกำลังเปลี่ยนแปลงไปตามอายุ ยิ่งไปกว่านั้นสภาพแวดล้อมในห้องนอน สามารถทำให้ผลกระทบนี้แย่ลง แม้แต่ปริมาณแสงเล็กน้อย จากโคมไฟถนนนอกหน้าต่าง นาฬิกาที่กระพริบบนโต๊ะข้างเตียง หรือไฟในทางเดินใต้ประตู สามารถกดการผลิตเมลาโทนินได้มากขึ้น ร่างกายของคุณจะไวต่อสิ่งกระตุ้นจากสิ่งแวดล้อมมากขึ้น เมื่อคุณมีอายุมากขึ้น ซึ่งอาจทำให้การตื่นนอนตอนตีสามรู้สึกน่าหงุดหงิดมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่นฮารอนอายุ เจ็ดสิบสอง ปี และเขาถือว่าตัวเองเป็นคนนอนหลับดี แต่ช่วงหลังนี้เขาพบว่าตัวเองตื่นเต็มตา ประมาณตีสามสิบห้าเกือบทุกคืน เขาไม่รู้สึกวิตกกังวลหรือไม่สบายใจ เพียงแค่รู้สึกตื่นตัวเต็มที่ ราวกับว่าถึงเวลาเริ่มต้นวันใหม่ เมื่อเขาเข้าใจว่านี่ไม่ใช่ความล้มเหลวของเขา แต่เป็นส่วนปกติของการแก่ชราที่เกี่ยวข้องกับเมลาโทนิน เขาเลิกตำหนิตัวเองและเริ่มปรับนิสัย ตอนนี้เขารักษาห้องนอนให้มืดกว่าเดิม หลีกเลี่ยงหน้าจอก่อนนอนหนึ่งชั่วโมง และเดินเล็กน้อยในตอนเย็น เพื่อเสริมจังหวะวงจรชีววิทยาตามธรรมชาติของเขา การเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ ช่วยส่งสัญญาณให้ร่างกายของเขาว่า ยังเป็นเวลากลางคืนอยู่ และแม้ว่าเขายังคงตื่นแต่เช้าบางครั้ง เขาได้เรียนรู้ที่จะทำงานร่วมกับร่างกายของเขา แทนที่จะต่อต้านมัน ความเข้าใจแบบนี้สามารถเปลี่ยนเกมได้ เมื่อคุณรู้ว่าการตื่นแต่เช้าอาจไม่ใช่ความผิดของคุณ แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีตามธรรมชาติ คุณสามารถดำเนินการเพื่อสนับสนุนการนอนหลับของคุณได้ แทนที่จะรู้สึกขุ่นเคืองกับร่างกายของคุณ นั่นคือพลังของความตระหนักรู้ มันเปลี่ยนความหงุดหงิดเป็นความเห็นอกเห็นใจ และช่วยให้คุณตัดสินใจได้อย่างชาญฉลาดมากขึ้น เกี่ยวกับวิธีที่คุณดูแลตัวเองในเวลากลางคืน เหตุผลที่สอง วงจรการนอนหลับที่เปลี่ยนไป และระยะการนอนก่อนกำหนด อีกเหตุผลสำคัญที่ผู้สูงอายุมักตื่นประมาณตีสาม คือการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติของนาฬิกาภายในร่างกาย ปรากฏการณ์ที่เรียกว่าระยะการนอนก่อนกำหนด เมื่อเรามีอายุมากขึ้น จังหวะชีววิทยาของเราเริ่มเคลื่อนไปข้างหน้า ซึ่งหมายความว่าเราอาจเริ่มรู้สึกง่วงเร็วขึ้นในตอนเย็น และตื่นเร็วขึ้นในตอนเช้า คุณอาจสังเกตเห็นว่าตัวเองง่วงนอนระหว่างดูหนังดึกๆ หรือตื่นโดยไม่ต้องใช้นาฬิกาปลุกในตอนเช้าตรู่ แม้แต่ในวันที่คุณอยากนอนนานกว่านั้น การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของนิสัย แต่มีรากฐานลึกในชีววิทยา และอาจชัดเจนขึ้นในแต่ละปีที่ผ่านไป ในช่วงวัยหนุ่มสาวจังหวะของร่างกายมักสอดคล้องกับเวลาเข้านอนที่ดึกกว่า และเวลาตื่นนอนที่ดูเหมือนจะสอดคล้องกับดวงอาทิตย์มากกว่า แต่เมื่อจังหวะนี้ก้าวหน้า ช่วงเวลาการนอนจะเลื่อนไปข้างหน้าตามธรรมชาติ คุณอาจหลับเวลาสามทุ่มหรือแม้กระทั่งเร็วกว่านั้นโดยไม่ตั้งใจ ซึ่งหมายความว่าร่างกายของคุณได้รับการพักผ่อน ครบวงจรแล้วภายในเวลาตีสาม นั่นเป็นสาเหตุที่คุณอาจพบว่าตัวเองตื่นเต็มตากลางดึก รู้สึกเหมือนการพักผ่อนของคุณเสร็จสมบูรณ์แล้ว แม้ว่าข้างนอกยังมืดสนิทก็ตาม นี่ไม่ได้หมายความว่ามีอะไรผิดปกติกับคุณ มันเพียงแค่หมายความว่าร่างกายของคุณกำลังทำงานตามตารางที่ต่างออกไปในตอนนี้ ลองคิดว่ามันเหมือนนาฬิกาที่ถูกรีเซ็ตอย่างนุ่มนวลตลอดหลายปี เดินหน้าเร็วขึ้นเล็กน้อยในแต่ละฤดูกาล และในขณะที่สิ่งนี้ไม่เป็นอันตราย มันอาจทำให้หงุดหงิดได้ ถ้าไลฟ์สไตล์กิจวัตรครอบครัวหรือความชอบส่วนตัวของคุณ ไม่สอดคล้องกับจังหวะใหม่นี้ ยังมีด้านจิตวิทยาที่เงียบสงบต่อการเปลี่ยนแปลงนี้ด้วย ผู้สูงอายุหลายคนอาศัยอยู่ในบ้านที่เงียบสงบกว่า หรือใช้เวลาอยู่คนเดียวมากขึ้น และสภาพแวดล้อมที่สงบนั้น สามารถขยายสัญญาณของร่างกายให้ผ่อนคลายเร็วขึ้นในช่วงกลางวัน หากปราศจากกิจกรรมหรือเสียงที่ต่อเนื่อง ซึ่งอาจเคยทำให้เวลาเข้านอนล่าช้า ระบบของคุณจะเริ่มกระบวนการปิดช่วงกลางคืนเร็วขึ้นมาก และถ้าคุณไม่ได้ทำงานเต็มเวลาอีกต่อไป หรือไม่ได้ปฏิบัติตามกิจวัตรประจำวันที่เคร่งครัด การขาดสัญญาณบอกเวลาภายนอก เช่นการประชุมการเดินทางหรือการรวมตัวทางสังคม สามารถทำให้การเปลี่ยนแปลงภายในนี้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ลองดูตัวอย่างเช่นชาวอายุ หกสิบแปด ปีและเกษียณแล้ว เขามักทานอาหารเย็นประมาณ ห้าโมงครึ่ง และดูโทรทัศน์หนึ่งชั่วโมงก่อนเข้านอน ภายในเวลาสาทุ่มเขาหลับไปแล้ว และภายในเวลาตีสามร่างกายของเขาพร้อมตื่นตามธรรมชาติ เขาไม่รู้สึกวิตกกังวลหรือเครียด เพียงแค่ตื่นตัว ตอนแรกเขาคิดว่ามันเป็นโรคนอนไม่หลับ แต่เมื่อเขาเรียนรู้เกี่ยวกับระยะการนอนก่อนกำหนด เขาตระหนักว่าการนอนของเขาไม่ได้เสียหาย มันเพียงแค่ถูกจัดตารางใหม่ ชาวเริ่มปรับกิจวัตรในตอนเย็นของเขา ให้ตื่นนานขึ้นอีกเล็กน้อย อ่านหนังสือด้วยแสงอุ่นๆ เดินเบาๆหลังอาหารเย็น และบางครั้งก็โทรหาลูกสาวของเขา เพื่อพูดคุยสั้นๆก่อนนอน สัญญาณทางสังคมและประสาทสัมผัสเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ ช่วยยืดช่วงเวลานอนของเขาให้นานพอ ที่จะเลื่อนเวลาตื่นของเขาให้ใกล้กับช่วงเช้ามากขึ้น ผลลัพธ์คือการตื่นตอนตีสามน้อยลง และความรู้สึกสอดคล้องกับชีวิตประจำวันของเขามากขึ้น การเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติในวงจรการนอนหลับนี้ เป็นสิ่งที่ผู้สูงอายุหลายคนประสบ แต่มีไม่กี่คนพูดถึง การเข้าใจมันสามารถขจัดความรู้สึกผิด หรือความสับสนได้มาก และเสนอวิธีที่เห็นอกเห็นใจมากขึ้น ในการทำงานร่วมกับร่างกายของคุณ แทนที่จะต่อสู้กับมัน ดังนั้นถ้าคุณตื่นประมาณตีสามและรู้สึกเหมือนคุณได้นอนหลับเต็มคืนแล้ว ร่างกายของคุณอาจเพียงแค่อยู่ในตารางที่เร็วขึ้นในตอนนี้ และเมื่อคุณรู้เช่นนั้น คุณสามารถเริ่มปรับกิจวัตรของคุณ ในรูปแบบที่สนับสนุนความเป็นอยู่ที่ดีของคุณ เหตุผลที่สาม ความไม่สบายทางร่างกาย และการรบกวนที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ อีกเหตุผลทั่วไปที่ผู้สูงอายุตื่นประมาณตีสาม คือการตอบสนองของร่างกายต่อความไม่สบาย หรือปัญหาสุขภาพที่แอบแฝงอยู่ ซึ่งมักแสดงออกในช่วงเวลาเงียบของกลางคืน เมื่อเรามีอายุมากขึ้น โอกาสที่จะเผชิญกับโรคเรื้อรัง หรือปัญหาสุขภาพที่ซับซ้อนจะเพิ่มขึ้น และปัญหาหลายอย่างเหล่านี้ มีวิธีรบกวนการนอนหลับโดยไม่ส่งเสียงดัง พวกมันแอบเข้ามาเงียบๆ เช่นข้อต่อที่ปวดกระเพาะปัสสาวะเต็ม หรืออาการเจ็บกระทันหันที่หลัง และนั่นมักเพียงพอที่จะทำให้คุณออกจากสภาวะพักผ่อน ในช่วงกลางดึก โรคข้ออักเสบเป็นตัวอย่างหนึ่ง ที่ทำให้การนอนในท่าเดิมเป็นเวลาหลายชั่วโมงไม่สบาย คุณอาจไม่สังเกตเห็นความไม่สบายเมื่อคุณเพิ่งหลับไป แต่หลังจากนิ่งอยู่หลายชั่วโมง อาการปวดเหล่านั้นสามารถสะสมมากพอที่จะปลุกคุณให้ตื่น สำหรับคนอื่นๆ กรดไหลย้อนในเวลากลางคืน อาจทำให้พวกเขาตื่นจากการนอนหลับ โดยเฉพาะถ้าพวกเขาทานอาหารเย็นสายเกินไป หรือนอนราบเร็วเกินไปหลังทานอาหาร แม้แต่สิ่งที่ดูเหมือนจะง่ายเช่น ปากแห้งตะคริวกล้ามเนื้อ หรือการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในอุณหภูมิห้อง ก็สามารถกระตุ้นให้เกิดการตื่นเล็กน้อยในช่วงเช้ามืด ในเวลานั้นกลไกป้องกันของร่างกายคุณ มีความไวและให้อภัยน้อยกว่าที่เคย หนึ่งในเหตุผลทางกายภาพที่พบบ่อยที่สุด ที่ทำให้ผู้ชายสูงอายุตื่นตอนตีสามคือความต้องการปัสสาวะ เมื่อเรามีอายุมากขึ้นกระเพาะปัสสาวะ จะมีความยืดหยุ่นน้อยลง และความรู้สึกอยากปลดปล่อยมันอาจเกิดขึ้นเร็วและบ่อยขึ้น คุณอาจไม่รู้สึกถึงมันในช่วงกลางวัน เมื่อมีสิ่งอื่นช่วยให้จิตใจของคุณหมกมุ่น แต่ตอนตีสามในห้องที่มืดและเงียบ ความรู้สึกนั้นกลายเป็นเรื่องที่ไม่อาจมองข้าม และเมื่อคุณลุกขึ้นและเคลื่อนไหว แม้เพียงแค่ไปห้องน้ำ ร่างกายของคุณอาจเปลี่ยนจากการพักผ่อนลึก เป็นภาวะตื่นตัวเบาๆ ทำให้กลับไปนอนหลับได้ยากขึ้น ยังมีปัญหาเรื่องยาด้วย ซึ่งผู้สูงอายุหลายคนทานเป็นประจำ สำหรับความดันโลหิตสุขภาพหัวใจ หรือการจัดการความเจ็บปวด ยาเหล่านี้มักมาพร้อมกับผลข้างเคียง เช่นการปัสสาวะบ่อย การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิร่างกาย หรือความไวต่อเสียงหรือแสงเพิ่มขึ้น ซึ่งสามารถส่งผลต่อการนอนหลับโดยเงียบๆ คุณอาจไม่เคยตระหนักถึงความเชื่อมโยง ระหว่างยาของคุณและรูปแบบการนอนหลับของคุณ จนกว่าจะมีคนชี้ให้เห็น หรือคุณเริ่มติดตามนิสัยของคุณอย่างใกล้ชิดมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่นเอเลนอร์หญิงวัย เจ็ดสิบหก ปี ซึ่งมักเป็นคนนอนหลับค่อนข้างเบา ในช่วงปีที่ผ่านมาเธอเริ่มตื่นอย่างสม่ำเสมอประมาณ สามนาฬิกาสามสิบนาที หลังจากหลายเดือนที่คิดว่าเป็นเพียงการแก่ชรา เธอได้พูดคุยกับแพทย์ของเธอ และพบว่ายาตัวหนึ่งของเธอกำลังส่งผลต่อระดับการเกิดน้ำในร่างกาย และเพิ่มการเข้าห้องน้ำในเวลากลางคืนของเธอ ด้วยความช่วยเหลือจากแพทย์ของเธอ เธอได้ปรับเวลาการใช้ยา เพิ่มการเปลี่ยนแปลงไลฟ์สไตล์เล็กน้อย และตอนนี้เธอตื่นน้อยลง และกลับไปนอนหลับได้ง่ายขึ้นเมื่อเธอตื่น สิ่งสำคัญที่ควรจำไว้คือ การตื่นนอนเพราะปัญหาทางกายภาพ ไม่ได้หมายความว่าร่างกายของคุณกำลังล้มเหลว จริงๆ แล้วเป็นสัญญาณว่าร่างกายของคุณยังคงทำงานอยู่ มันกำลังตอบสนองเตือนและปรับตัว สัญญาณเหล่านี้สามารถนำทางคุณ ไปสู่การดูแลที่ดีขึ้น ทางเลือกที่มีข้อมูลมากขึ้น และความรู้สึกไว้วางใจที่ลึกซึ้งขึ้น ในความตระหนักรู้ของคุณเอง การตื่นนอนตอนตีสามอาจรู้สึกเหมือนความไม่สะดวก แต่มันยังสามารถเป็นการเตือนเบาๆ ให้ปรับเข้าตรวจสอบและทำการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ ที่สนับสนุนสุขภาพที่ดีขึ้น และการพักผ่อนที่ลึกขึ้น เหตุผลที่ สี่ นิสัยไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนจังหวะการนอนหลับของคุณ อีกเหตุผลที่ทรงพลังแต่มักถูกมองข้าม ที่ผู้สูงอายุพบว่าตัวเองตื่นนอนตอนตีสามอยู่ในนิสัยประจำวันที่ยาวนาน กิจวัตรเล็กๆ น้อยๆ และทางเลือกที่ เมื่อเวลาผ่านไปค่อยๆ ปรับเปลี่ยนจังหวะภายในของคุณ ผู้สูงอายุหลายคนเริ่มทานอาหารเย็นเร็วขึ้นตามธรรมชาติ ผ่อนคลายเร็วขึ้นในช่วงเย็น และมีกิจกรรมทางกายภาพน้อยลงในระหว่างวัน การปรับเปลี่ยนเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้สะสม และสามารถส่งสัญญาณให้ร่างกายว่า กลางคืนควรเริ่มต้นเร็วขึ้น ซึ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะผลักดันเวลาตื่นให้เร็วขึ้นด้วย เมื่อวันของคุณเงียบลงโดยเฉพาะหลังเกษียณ ร่างกายของคุณไม่ได้รับสัญญาณภายนอกเดียวกัน ที่เคยพึ่งพา เช่นการเดินทางการทำธุระ หรือการมีส่วนร่วมในงานที่กระตุ้นทางกายหรือทางจิตใจ หากไม่มีสัญญาณเหล่านั้น วงจรการนอนหลับและตื่นนอนของร่างกายอาจเริ่มเคลื่อนไปข้างหน้า ช่วงเย็นที่สงบมีแสงสลัวและมีการกระตุ้นน้อย สามารถทำให้สมองของคุณผลิตเมลาโทนินเร็วขึ้น ชวนให้นอนหลับก่อนที่คุณจะตระหนักว่า นาฬิกาเพิ่งตีสาม และเมื่อคุณหลับเร็วขึ้นร่างกายของคุณก็จะพักผ่อนเสร็จเร็วขึ้นด้วย ทำให้ตื่นในชั่วโมงก่อนรุ่งสางเหล่านั้น มักเป็นช่วงประมาณตีสาม ยังมีความสัมพันธ์อันละเอียดอ่อนระหว่าง เวลาทานอาหารและคุณภาพการนอนหลับด้วย การทานอาหารเย็นเร็วแม้โดยทั่วไปจะดีต่อสุขภาพ บางครั้งอาจนำไปสู่การลดลงของระดับน้ำตาลในเลือดตอนกลางคืน โดยเฉพาะถ้าไม่มีอาหารว่างเบาๆก่อนนอน การลดลงนั้นอาจไม่รู้สึกเหมือนความหิว แต่ก็ยังสามารถปลุกร่างกายจากการนอนหลับได้ ในทำนองเดียวกันคาเฟอีนที่บริโภคแม้ในช่วงบ่าย สามารถอยู่ในระบบของคุณได้ โดยเฉพาะเมื่อการเผาผลาญช้าลงตามอายุ ทำให้การนอนหลับของคุณเบาลงอย่างละเอียดอ่อน และทำให้คุณต่อการตื่นจากเสียงรบกวนได้ง่ายขึ้น สำหรับคนเช่นวอลเตอร์อายุ เจ็ดสิบสี่ ปีและเพิ่งเกษียณ การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ค่อยๆแอบเข้ามา วันของเขามีโครงสร้างน้อยลง และช่วงเย็นของเขาผ่อนคลายมากขึ้น เขาพบว่าตัวเองทานอาหารเย็นตอนห้าโมง หลับในเก้าอี้นั่งพักผ่อนระหว่างข่าวช่วงเย็น และเข้านอนก่อนสามทุ่มเกือบทุกคืน โดยไม่รู้ตัวกิจวัตรทั้งหมดของเขา ได้เลื่อนไปข้างหน้าไม่กี่ชั่วโมง ไม่นานหลังจากนั้นเขาเริ่มตื่นประมาณตีสาม งุนงงว่าทำไมเขาถึงตื่นตัวเต็มที่ ก่อนที่นกจะเริ่มร้องด้วยซ้ำ หลังจากไตร่ตรองเกี่ยวกับกิจวัตรของเขา วอลเตอร์เริ่มทำการปรับเปลี่ยนเล็กน้อย เพิ่มการเดินเล็กน้อยในช่วงบ่าย อ่านในแสงที่สว่างขึ้นในช่วงเย็น และหลีกเลี่ยงการงีบหลังอาหารเย็น การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ช่วยผลักดัน ช่วงเวลานอนตามธรรมชาติของเขาให้ช้าลงอีกเล็กน้อย ช่วยให้ร่างกายของเขาปรับเข้ากับจังหวะ ที่สอดคล้องกับเวลาตื่นในอุดมคติของเขามากขึ้น สิ่งที่น่าทึ่งคือเราบ่อยครั้งมองข้ามพลังของกิจวัตร ร่างกายของเราต้องการจังหวะ รูปแบบประจำวันที่เป็นเหมือนสัญญาณ บอกสมองว่าเมื่อไหร่ถึงเวลาพักผ่อน และเมื่อไหร่ถึงเวลาตื่น เมื่อสัญญาณเหล่านั้นอ่อนลงหรือเปลี่ยนไป นาฬิกาภายในร่างกายสามารถสูญเสียทิศทาง นำไปสู่การนอนหลับที่เร็วขึ้นและแยกส่วนมากขึ้น แต่โดยการสังเกตรูปแบบเหล่านี้ และทำการปรับที่รอบคอบ เป็นไปได้ที่จะนำพาร่างกายกลับไปสู่วงจรการนอนหลับ ที่รู้สึกฟื้นฟูมากขึ้นและถูกรบกวนน้อยลง เหตุผลที่ห้า ความกระวนกระวายทางอารมณ์และจิตใจ บางครั้งการตื่นนอนตอนตีสามมีเกี่ยวข้องกับร่างกายน้อยลง และเกี่ยวข้องกับจิตใจมากขึ้น เมื่อเรามีอายุมากขึ้นชั้นทางอารมณ์ ที่เคยถูกฝังไว้ด้วยความยุ่งของชีวิตประจำวัน สามารถเริ่มปรากฏขึ้นในความเงียบของค่ำคืน ชั่วโมงเช้ามืดเหล่านี้เมื่อโลกยังคงเงียบ และสิ่งรบกวนมีน้อย มักกลายเป็นเวทีที่ความกังวลที่ไม่ได้พูดถึง ความเสียใจหรือความปรารถนาเริ่มปรากฏ คุณอาจพบว่าตัวเองนอนตาค้าง ไม่ใช่เพราะเสียงหรือความเจ็บปวด แต่เพราะจิตใจของคุณกำลังค่อยๆ คัดแยก ความทรงจำความคิดที่ยังไม่ได้แก้ไข หรือความวิตกกังวลเล็กๆน้อยๆที่คุณไม่รู้ตัวว่ายังคงอยู่กับคุณความกระวนกระวายแบบนี้แตกต่างจากความวิตกกังวลเต็มรูปแบบที่อาจเกิดขึ้นในวัยเยาว์มันเงียบกว่าครุ่นคิดมากกว่ามันอาจรู้สึกเหมือนเสียงฮัมเบาๆในพื้นหลังความรู้สึกว่ามีบางสิ่งไม่สงบแม้ว่าคุณจะไม่สามารถระบุได้ก็ตามจิตใจเมื่อไม่ได้ทำงานอย่างแข็งขันมักจะย้อนกลับไปยังความสัมพันธ์เก่าการตัดสินใจในอดีตการสูญเสียที่เกิดขึ้นหรือคำพูดที่ไม่ได้พูดออกไปและเพราะร่างกายไม่ได้รีบเร่งจากความรับผิดชอบหนึ่งไปอีกอย่างหนึ่งแล้วจึงมีพื้นที่ให้ความคิดเหล่านั้นสะท้อนดังขึ้นเล็กน้อยสิ่งสำคัญที่ต้องตระหนักคือความเหงาสามารถมีบทบาทที่นี่ด้วยสำหรับผู้สูงอายุหลายคนวงสังคมหดลงตามเวลาลูกๆย้ายออกไปเพื่อนๆยุ่งและกิจวัตรเปลี่ยนไปช่วงกลางวันอาจเต็มไปด้วยแสงและกิจกรรมแต่กลางคืนนำความเงียบมาและมาพร้อมกับการตระหนักถึงช่องว่างทางอารมณ์นั้นความเหงาแบบนี้ไม่ได้รู้สึกหนักเสมอไปบางครั้งมันปรากฏเพียงแค่เป็นความปรารถนาที่จะเชื่อมต่อหรือเป็นความเจ็บปวดเล็กน้อยที่อยากมีใครสักคนพูดคุยด้วยเมื่อบ้านเงียบสงบลองพิจารณาคนเช่นกลอเรียอายุ แปดสิบ ปีและเป็นม่ายในระหว่างวันเธอยุ่งกับการดูแลสวนของเธอโทรหาหลานๆดูรายการโปรดของเธอแต่ประมาณตีสามเธอมักพบว่าตัวเองตื่นขึ้นความคิดของเธอกลับไปยังช่วงเวลาที่เธอแบ่งปันกับสามีที่ล่วงลับหรือกังวลที่เธอเก็บซ่อนไว้ในช่วงกลางวันตอนแรกเธอคิดว่ามีบางอย่างผิดปกติกับการนอนของเธอแต่เมื่อเวลาผ่านไปเธอเข้าใจว่าการตื่นเช้าของเธอไม่ได้เกี่ยวกับการนอนเลยมันเป็นหัวใจของเธอที่ขอให้ได้รับการรับฟังเพื่อสนับสนุนตัวเองกลอเรียเริ่มเก็บสมุดบันทึกเล็กๆไว้ข้างเตียงเมื่อเธอตื่นขึ้นบางครั้งเธอจดบันทึกสิ่งที่อยู่ในใจไม่ต้องหรูหราเพียงแค่ความคิดที่ซื่อสัตย์ไม่กี่อย่างเธอยังเพิ่มพิธีการยามเย็นที่เงียบสงบเช่นการฟังเพลงเบาๆหรือเขียนบันทึกสั้นๆถึงเพื่อนการกระทำเล็กๆน้อยๆของการสะท้อนและการเชื่อมต่อเหล่านี้ให้ช่องทางอารมณ์ที่นุ่มนวลช่วยให้จิตใจของเธอสงบและช่วยให้เธอกลับไปนอนหลับได้อย่างสงบมากขึ้นความจริงคือหัวใจของมนุษย์ไม่ได้ทำตามตารางเวลาที่เคร่งครัดมันจำสิ่งที่มันต้องการจำถามคำถามที่มันต้องการถามและบางครั้งก็ทำทั้งหมดนี้ในเวลาตีสามเมื่อทุกอย่างเงียบสงบแต่นั่นไม่ใช่ข้อบกพร่องนั่นเป็นสัญญาณของความลึกซึ้งถ้าคุณพบว่าตัวเองตื่นขึ้นและรู้สึกครุ่นคิดมันอาจหมายความว่าคุณกำลังแบกปัญญาที่พร้อมจะได้รับการยอมรับคุณได้ผ่านความสุขและความปวดใจและประสบการณ์เหล่านั้นไม่ได้หล่อหลอมแค่ความทรงจำของคุณแต่รวมถึงความรู้สึกของตัวตนของคุณด้วยแทนที่จะมองการตื่นนอนเหล่านี้ว่าเป็นสิ่งที่ต้องแก้ไข ลองเข้าหาพวกมันด้วยความอยากรู้อยากเห็นและความเมตตา อะไรที่จิตใจของคุณพยายามบอกคุณ อะไรที่คุณต้องให้เสียง ส่วนไหนของคุณที่ต้องการความปราณีเล็กน้อยแม้ในความมืด บางครั้งการพักผ่อนที่มีความหมายที่สุด ไม่ได้มาจากการเพิกเฉยต่อช่วงเวลาเหล่านี้ แต่มาจากการให้เกียรติแก่พวกมัน ในการทำเช่นนั้นคุณอาจพบไม่เพียงแค่การนอนหลับที่ดีขึ้น แต่เป็นความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นของตัวคุณเอง ในช่วงนี้ของชีวิต ความคิดสุดท้าย ในขณะที่เราสรุปเนื้อหานี้ ใช้เวลาสักครู่เพื่อคิดทบทวนสิ่งที่คุณเพิ่งได้ยิน อะไรที่ตรงใจคุณมากที่สุด เป็นการเปลี่ยนแปลงในนาฬิกาภายในของคุณ การเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในสุขภาพของคุณ หรืออาจเป็นบางสิ่งที่ลึกกว่านั้น จังหวะทางอารมณ์ที่แสดงตัวเฉพาะเมื่อโลกเงียบสงบ แต่ละเหตุผลในห้าข้อเสนอเลนที่แตกต่างสำหรับการทำความเข้าใจการตื่นนอนตอนเช้ามืดของคุณ และไม่มีข้อใดชี้ไปที่สิ่งผิดปกติหรือเสียหายในตัวคุณ ที่จริงแล้วแต่ละข้อเผยให้เห็นว่า ร่างกายและจิตใจของคุณยังคงทำงาน ยังคงตอบสนองยังคงปรับตัว ขณะที่คุณผ่านช่วงนี้ของชีวิต มีพลังเงียบๆในการเข้าใจสิ่งที่ร่างกายของคุณพยายามจะบอก โดยเฉพาะในชั่วโมงเงียบๆก่อนรุ่งสาง แทนที่จะมองการตื่นนอนตอนตีสามว่าเป็นเรื่องน่ารำคาญ คุณอาจเริ่มมองว่าเป็นข้อความ สัญญาณเบาๆที่เตือนให้คุณฟังอย่างใกล้ชิดมากขึ้น ต่อความต้องการนิสัยและหัวใจของคุณ คุณไม่ได้อยู่คนเดียวในประสบการณ์นี้ และคุณแน่นอนไม่ใช่คนเดียวที่กำลังค้นหาคำตอบ แต่ด้วยข้อมูลเชิงลึกมาพลัง และด้วยพลังมาอิสระ ที่จะทำการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆที่มีความหมาย ซึ่งสนับสนุนการพักผ่อนที่ดีขึ้น ความสบายที่ลึกซึ้งกว่า และการเชื่อมต่อที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นกับจังหวะของคุณเอง หากคุณเห็นตัวเองในเหตุผลเหล่านี้ จงรู้ว่าคุณไม่เพียงแค่แก่ลงแต่คุณกำลังพัฒนา และมาพร้อมกับพัฒนาการนั้นคือโอกาส ที่จะพักผ่อนอย่างตั้งใจมากขึ้น ที่จะดูแลตัวเองอย่างนุ่มนวลมากขึ้น และที่จะต้อนรับทุกเช้าด้วยความเข้าใจ และความสงบมากขึ้นเล็กน้อย ขอขอบคุณที่เข้าร่วมกับเราในวันนี้ เราอยากได้ยินจากคุณ แสดงความคิดเห็นด้านล่าง และแบ่งปันหนึ่งสิ่งที่คุณเรียนรู้วันนี้ และวิธีที่คุณวางแผนจะใช้มันในชีวิตของคุณ ความคิดของคุณสำคัญสำหรับเรา อย่าลังเลที่จะแบ่งปัน การอ่านความคิดเห็นของคุณทำให้เรามีแรงจูงใจและกำลังใจ หากคุณชอบเนื้อหานี้และพบว่ามีประโยชน์ โปรดกดไลค์สมัครสมาชิกและแบ่งปัน การสนับสนุนของคุณช่วยให้เราสร้างเนื้อหาที่ดี เพื่อให้ข้อมูลและสร้างแรงบันดาลใจให้คุณ ขอบคุณสำหรับการรับชม และเราหวังว่าจะได้พบคุณในเนื้อหาถัดไป